กาญจนบุรี ดร.เกศทิพย์ เลขาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดโครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ชาติไทย ถิ่นวีรชนคนกล้า แหล่งรวมศรัทธาความดีศรีรัตนโกสินทร์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลาร่วมใจ 49 โรงเรียนวิสุทธรังษี จังหวัดกาญจนบุรี ดร.เกศทิพย์ ศุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดงานขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ชาติไทย ถิ่นวีรชนคนกล้า แหล่งรวมศรัทธาความดี ศรีรัตนโกสินทร์ โดยมีว่าที่ร้อยเอกพรเนตร ศรีทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยพันเอกพิเศษวันชนะสวัสดี เสนาธิการผู้บัญชาการทหารสูงสุดและนักแสดงไทย นอกจากนี้ยังมีพลเอกดร.ชินวัฒน์ แม้นเดช นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรี และที่ปรึกษาประธานเครือข่ายส่งเสริมการเรียนการสอนมัธยมศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี นายวิชาญมีสมหรือจอห์นบราโว นักแสดงตลอดจนนายหงดีศรีเสน ประธานเครือข่ายส่งเสริมการเรียนการสอนมัธยมศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี และผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนวิสุทธรังสี ดร.นรินทร์ ชำนาญดู ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ดร.สมพงษ์ เตชรัตนวรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพมงคลรังสี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาญจนบุรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต 1-4 คณะผู้บริหารการศึกษา คณะผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนร่วมพิธี ว่าที่ร้อยเอกพรเนตร ศรีทอง ผู้อำนวยการสพม.กาญจนบุรีกล่าวว่า ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ถิ่นวีรชนคนกล้า แหล่งรวมศรัทธาความดี ศรีรัตนโกสินทร์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และประวัติศาสตร์ชาติไทย เป็นการปลูกฝังให้เป็นคนดีมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้มีความรักในความเป็นไทย เป็นพลเมืองที่เข้มแข็งของชาติทั้งในปัจจุบันและอนาคต โอกาสนี้ ดร.เกศทิพย์ ศุภวานิช เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า การขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ชาติไทย สร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และบูรณาการแหล่งเรียนรู้ที่เน้นบทบาท และการมีส่วนร่วมของผู้เรียน และการต่อยอดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ อีกทั้งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ยังเป็นการปลูกฝังให้เป็นคนดีมีคุณธรรม เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบัน พัฒนาต่อยอดในอนาคต สู่การพัฒนาประเทศ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์นั้นจะต้องเป็นการเรียนรู้อย่างมีความหมาย และสร้างคุณค่าให้เกิดกับชุมชน ท้องถิ่น และประเทศชาติในปัจจุบันและอนาคต ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน